ทะเลหัวหินครับ ก่อนที่จะไม่ได้บรรยากาศ ก่อนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร slow season ฝนจะตก อากาศดีไหมคะ
อากาศดีค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เอ อ นะ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ low season นะ เราก็ได้บรรยากาศแบบนี้นะ
ใช่
บอกแล้วได้พาบรรยากาศนั่นใครใครขี่ใครขี่ม้า
แมมกับเมิร์ด
เอาแมวกับเมิร์ดเลยเหรอ โอ้โหบรรยากาศ
แมมแมมแมมตัวหนึ่งเมิร์ดตัวหนึ่งพี่ช่อ
สวยมากครับ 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 อืม อ่า อากาศดีครับ ดีมากครับ ดีมากอ่าฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะ
สวัสดีค่ะ
นะ พามาให้ได้ชื่นฉ่ำหัวใจพามาพักผ่อน
อืม
พามา relax พามาให้รู้สึกว่าชีวิตนะ
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อได้นะฝากสู้ๆครับทุกคน ฝากไว้ด้วยครับ อ่า ใครที่
นี่ลูกสาวคนโต
ดูนี่หน่อยดูนี่หน่อย ดูนี่หน่อย ดูนี่หน่อย
เออ
ขี่ม้าหน่อย มีคนขี่ม้า นี่
เอามาแม่ดูป้า